วันนี้เราได้มีแขกรับเชิญจากสุราษฎร์มานะครับ พี่ไผ่พงศธรครับ จะร้องเพลงอะไรนะครับพี่
ไผ่เอง มีโอกาสมาพบกับพี่น้องชาวพระประแดงนะครับก็ไม่มีเพลงอะไรมอบให้นอกจากเพลงอัลบั้มเดิมๆที่สร้างชื่อให้กับไผ่พงศธรนะครับ
ครับผม ร้องเลยครับ
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรนะพี่ไผ่เพลงพี่คงดังเยอะ
เอาเป็นพี่อ้อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้ต้นมันเล็กไปนิดนึงเป็นอ้อยได้ไหมฮะ
ได้ร้องเลยครับพี่
งานแต่งที่ใด
เป็นไรครับเป็นไร
เป็นได้แค่แขกรับเชิ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
ญ อยากแต่งกับเขาเหลือเกิน ขัดเขินที่ยังไรคู่ อวยพรบ่าวสาวหลายคราวแอบนึกอดสู้ ตัวเราไม่รู้จะเจอเนื้อคู่วันไหน
ตะละตะตะ
สู้งานสร้างตัว หวังมีครอบครัวสักวัน ปัจจัยที่เขามีกัน ก็สรรหามาจนได้ บางทีสับสน ว่าทนทำไป ทำไม เพราะไม่มีใคร ปลงใจมาเป็นเจ้าสาว
หวัดดีแฟนเพลงหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพลงสวัสดีญาติเพลงของไผ่พงศธรทุกท่านนะครับ
ไผ่ร้องไว้ตรงไหนวะเนี่ย
นะฮะ
ไผ่ร้องไว้วันไหน
อันนี้เป็นอัลบั้มพี่น้อง ร้องเพลงนะฮะไผ่เอาเพลงของพี่ไม้ภิรมย์พรมาร้องนะฮะ
ไข่โอรสหรือเปล่าครับเนี่ย
ใจจริงแล้วนะฮะพี่ไม้เองก็เป็นคนบ้านเดียวกัน โอ้ โน
ออกเบิ้ลเลยเหรอครับ
คนบ้านเฮา
คนบ้านเดียวกัน
ชิฮิชิเชเยเชเช พอแล้วพอแล้วนะฮะมีโอกาสมาเยี่ยมน้องๆพระประแดงนะฮะก็รู้สึกดีใจนะฮะ
ไผ่รู้สึกเขินไหมมั่งไหมครับ
คิ ดว่าค่ำคืนนี้ ไผ่เองคงมีความสุขกับการมากรุงเทพนะฮะ
อะไรนะมีไข่สุก
ยังไม่ได้ต้ม